คือตั้งแต่เจอน้องเนี่ยน้องบอกว่าน้องกลัวกูถูกปะ
ใช่เพราะว่าพิมพ์รู้จักกับพี่กันอยู่แล้ว
ใช่ คนแรกๆเขากลัวกู
ไม่
กลัว บอกเลยว่าเจอพี่ครั้งแรกเจอที่ไหน
อ๋อหลังเวทีงานแถลงข่าวใช่แล้วพิมพ์จำว่าพี่กันแต่งตัวยังไงได้ด้วยนะ
เขาจำว่ากูแต่ <laughs> แขกรับเชิญไม่ได้กินเลยกินได้นะกินได้ตลอดเลยนะไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งเหมือนมากินข้าวกับรุ่นพี่ที่ฮอตที่สุดในค่ายสองคนคิดว่างั้น
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ไบวินก็ไบวินเถอะ
สู้เราไม่ได้
เจอการครั้งแรกอ่ะมีความคิดความกลัวไอ้ความกลัวที่เราแบบเกรงเนี่ยมาจากไหน
ตอนนั้นยังไม่กลัวตอนนั้นรู้สึกหมั่นไส้ก่อน
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เออ
พี่จะถามทำไมนี่คืออยากรู้เหมือนกับพี่ไหมอ่ะตอนแรกที่พี่หมั่นไส้มา
พี่แค่รู้สึกว่าเขาดูแบบหยิ่งๆแบบเหมือนเขาใส่บาลองเหมือนรองเท้าบาลองเซีย
เหมือน
อย่าดอ
ก้า แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็แบบยืนเหมือนเล่นโทรศัพท์แบบเนี้ยพิมก็แบบมองไปก็แบบทำไมดูหยิ่งจัง
อืม
แล้วตอนนี้รู้สึกอย่างนั้นอยู่ไหม
ไม่สิเธอเป็นพี่ชายสุดที่รักเลยนะ
เอ้ยจริงก็เปล่าจริงก็เปล่า
พี่ชายสุดที่รักเลยเหรอมันดูแลดีอย่างนี้เหรอ
เออเขานิสัยดีนะ
หนูพูดดังๆก็ได้ข้างห้องก็ไม่กลัว เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยทัดถูกเพิ่งมา นี่เขา fitting ชุดมาแต่เมื่อวาน
จริงไหมเนี่ย คือเพื่อรายการนี้อ่ะเราก็ทำได้
นี่รายการนี้เขา ออกรายการเขาเครียดมากพี่กันใส่ชุดไหนดีเขาเครียดมาก
อย่าบอกเขาหมดสิ
ในช่องเราอ่ะสนิทกับใครที่สุดมันปะ
ก็พี่กันเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายถ้าผู้หญิงอะถ้าผู้หญิงก่อน
อ่ะผู้หญิง
พี่เลิฟ
แล้วก็มึงก็ไม่ต้องช็อตสิเขาก็พูดขึ้นมาเฉยๆ
กูก็อ๋อ
สนิทกับเลิฟใครอีก
ใช่แล้วก็แก๊งผักแล้วก็พี่ตู
แก๊งผัก
ใช่
คือแก๊งผักคืออะไรอ่ะ
แบ็คลิสไงพิมพ์เล่นแบ็คลิสมาก่อน
ก็คือร่วมงานด้วยกันก็เลยสนิทกัน มันมีเพื่อนพี่คนหนึ่งเราร่วมงานเขาอ่ะ เราเหมือนไม่สนิทกับเขาเลยแล้วใช่ไหม ทำไมอ่ะเรากลัวเขาเหรอ
ไม่ก็สนิทก็คุยได้ก็คุยได้
คุยได้ ซึ่งผู้ชายคนนั้นนะฮะคือคุณทอยปฐมพงษ์นั่นเองนะฮะ
เล่นเป็นแฟนกัน
เล่นเป็นแฟนกัน
ใช่
มันเคยมาถามว่ามึงว่าน้องเขาเกลียดกูปะวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันเหมือนเคยพูดใช่ปะ
ไม่ขอแก้ข่าว
ข่าวอ่ะแก้ข่าวให้แก้ข่าว
จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ทอยพิมพ์เคารพมากเคารพพี่มากพิมพ์ก็เลยไม่กล้าคุย
แปลว่าถ้าเขากล้าคุยกับมึงแปลว่าเขาไม่เคารพมึงเว้ย ถูกว่าเขาเคารพไอ้ทอยมากเขาไม่กล้าคุยกับทอย
เสียทรงเลยเคนจิโร่
ยังไม่รู้สเปคจริงๆของน้องพีมอะ
จะวนกลับมาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันตะกี้หน้าตาบอกอะไรก็ได้นิสัยอะ
นิสัยเราต้องมีนิสัยบ้าง
ชอบคนคูล
อย่างพี่เฟยคูพอไหมเฮ้ยเฟย หิวน้ำมากินน้ำซะหน่อยเดี๋ยว
ได้ กูขยับบอก
คูแล้วไงอีกคูแล้วไงต้องสูงไหม
สูงกว่าพิมพ์
สูงกว่าพีม
ชอบอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเหมือนแบบแนวเพลงแบบใกล้ๆกันแบบประมาณเดียวๆกัน
อ๋อ
ฟังเพลงแนวไหน
แนวไหนอะพี่
อุ้ยนี่ฟังเพลงเหมือนเรา
เหรอ
แนวเรานี่
อะไรประมาณอย่างนั้นอะ
เพปอะไรอย่างเงี้ยฟังนะ
เหรอฟัง alternative
คือน้องเป็นคนฟังเพลงเยอะมาก
เอออะไรอย่างนั้น
คุยกับพี่กันบ่อยไหม
บ่อยเป็นช่วง
บ่อยเป็นช่วง
คุยเรื่องอะไรวะมึงคุยอะไรกับน้องกูอยากรู้มาก
คุยเหรอเนี่ย
คุยเรื่องเราสองคนหรือคุยเรื่องเขาอีกคน ถามแค่นี้
ให้คนนี้ตอบดีกว่า
แหมที่อย่างเงี้ยแหมสะดิ้งขึ้นมาเชียวนะ แหม
แต่ว่าเนี่ยเคยคุยกับพี่กวางที่เป็นผู้จัดการ
คุยกันแบบคุยกันเลยเหรอ
ไม่ใช่ คุยกับพี่กวางบอกว่าน้องพีมเนี่ยคือเป็นหนึ่งในผู้หญิงในค่ายที่ดูแพงที่สุด
จริง
จริง
แล้วพูดอะไร
เอ้าจริงคือน้องเป็นคนผิวขาวมากผิวดีมากซึ่งไม่รู้ว่าน้องมีเคล็ดลับอะไรซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ
อ่า ไม่มีไม่มีไม่มีเออ
ไม่มี คือน้องเป็นคนผิวดีมากแล้วน้องชอบใส่อ c เซสซอรี่สี
สีทอง
ทองซึ่งมันแบบว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใส่อ c เซสซอรี่สีทองได้อย่างกูอ่ะก็ไม่ได้จะใส่ได้กูใส่ปุ๊บกูเป็นมาเฟียเลย
เป็นเหมือนนั่นอะอะไรนะ Apple อะ
แอปเปิล
Apple Pen
ถ้ากูโกนหนวดแล้วแก่ขึ้นหน่อยอะกูว่าใช่ แล้วกูมาทำเพลงเนี่ยเดี๋ยวกูโตขึ้นกูทำเพลง <laughs> I have a leaf I have a soda
เฮ้อ
oh อร่อย
เฟยยังไม่เคยร่วมงานกับน้องใช่ไหม
ไม่เคยเนี่ยงานแรกหลายคนมากที่มารายการนี่เป็นงานที่กูร่วมงานแรก
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นคนติดต่อมา
กูเป็นดาราหน้าใหม่กูว่าเพิ่งเข้ามาในวงการ
มึงนานแล้วเฟยมึงนานมากแล้ว
คนไม่ค่อยรู้จักในทางที่ดี
อ่า
ก็คือไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยกูจะเล่นไปในโซนที่จะโตกว่าหน่อยกูต้องเล่นมีลูกแล้วอะล่าสุดเนี่ยน้องยังเล่นเด็กนักเรียนอยู่เลยไง คือถ้าให้กูอีกทางนึงถ้าจะร่วมงานกับพีมคือกูเป็นพ่อพีมแต่หน้ามันไม่ค่อยเหมือนกันมั้งแต่ก็ต้องไปทางแม่แล้วงั้นอะ
แม่ต้องเป็น น้ำหวาน ไม่น้ำอันนี้หวานมากเลยนะแม่งโคตรดีเลย
อ๋ออะไรอ๋อเทปที่เจ